ทุกคนวันนี้มิ้นจะพาทุกคนมาที่ร้าน Make Me A Design นะคะ ตั้งอยู่ในโครงการวันอุดมสุข อยู่ที่ซอยอุดมสุขหนึ่ง และอยู่ไม่ไกลจาก บี ที เอส อุดมสุขเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มิ้นอยู่ที่ร้าน Bake Me A Design นะคะ นี่เมนูที่มิ้นสั่งมาวันนี้นะคะ เป็นวาฟเฟิลค่ะ กับนี่ชาไทยนะคะ นี่สีสวยมากเลย เดี๋ยวมิ้นนะคะ มาชิมวาฟเฟิลให้ทุกคนดูกันดีกว่า นี่ล้างมือแล้วนะคะ เดี๋ยวมาทานกัน มิ้นสั่งมานี่น่ากินมากเลย เยี่ยม ระหว่างรอมิ้นทานขนมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศภายในร้านกัน สไตล์การตกแต่งของร้านนะคะ เป็นแบบมินิมอลค่ะ เรียบง่ายแต่ว่าอบอุ่น ใครที่เป็นสายถ่ายรูปนะคะ ที่นี่ก็ห้ามพลาดเลยค่ะ มีมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักเยอะเลย ขนมและเครื่องดื่มที่นี่ก็อร่อยนะคะ มีหลากหลายเมนูให้เลือก หากใครสนใจสามารถแวะมาทานได้ที่ร้านเลยนะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยอุดมสุขหนึ่ง ไม่ไกลจาก บี ที เอส ค่ะ มินก็ได้รูปน่ารักน่ารักไปเยอะเลย อืม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ